หลังจากปราบลิโป้ได้สำเร็จครับผมอำนาจของโจโฉก็เรียกได้ว่าพุ่งสูงถึงขีดสุดภายในแผ่นดินภาคกลางครับผมโจโฉมีทั้งกำลังทหารการสนับสนุนจากประชาชนขุนนางมากความสามารถขุนพลที่เก่งกาจอำนาจบัญชาขุนนางและที่สำคัญครับผมฮ่องเต้ในกำมือแต่ถึงกระนั้นครับผมเหล่าขุนศึกทั้งหลายที่เป็นศัตรูกับโจโฉก็ยังคงมีอยู่แต่ในตอนนี้เราจะไม่ได้พูดถึงขุนศึกเหล่านั้นครับผมเราจะมาพูดกันถึงศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งครับผมที่อันตรายไม่แพ้กับศัตรูที่เป็นขุนศึกที่อยู่นอกบ้าน คนกลุ่มนี้ก็คือศัตรูที่อยู่ในบ้านของโจโฉนั่นเองสำหรับตอนนี้เลยครับคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กราชโองการโลหิตเล่าปี่ทรยศโจโฉไปชมกันเลยครับ
地崩山摧，壮士死。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่ากันถึงราชโองการโลหิตซึ่งเป็นจดหมายลับจากพระเจ้าฮั่นเฮียนเต้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้เหล่าขุนนางในแผ่นดินปราบปรามต่อต้านโจโฉครับผมแต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมฮ่องเต้ถึงขนาดต้องเขียนโองการโลหิตเพื่อสั่งจัดการโจโฉเรามาชมกันในตอนนี้เลยครับแน่นอนครับผมโจโฉเนี่ยมีฮ่องเต้ในกำมืออำนาจล้นมือครับผมแต่ถึงกระนั้นฮ่องเต้เป็นถึงสัญลักษณ์ของผู้ปกครองแผ่นดินแต่อำนาจทั้งหมดล้วนอยู่ในมือของโจโฉครับผมฮ่องเต้ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยแต่ความคับแค้นใจครับผมว่าโจโฉนั้นทำร้ายชื่อเสียงของตนเป็นอันมากใช้อำนาจของตนเองในทางที่ถูกก็เยอะทางผิดก็แยะก็เลยคิดที่จะจัดการกับโจโฉครับผมและวิธีการจัดการของฮ่องเต้คือยังไงครับผมฮ่องเต้ก็ตัดสินใจครับผมเรียกตัวขุนนางคนสนิทมาเข้าพบตัวเองครับผมขุนนางผู้นั้นก็คือขุนนางตังสินนั่นเองครับผมตังสินเป็นขุนนางเก่าแก่รับใช้ฮ่องเต้มาอย่างยาวนานลูกสาวก็คือสนมของฮ่องเต้ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงครับผมชายคนนี้ไว้ใจได้แน่นอน ฮ่องเต้ก็เล่าถึงความคับแค้นใจที่ตนเองมีต่อโจโฉให้ตังสินฟังครับผมตังสินได้ยินดังนั้นครับผมก็เลยเสนอฮ่องเต้ว่าให้ฮ่องเต้เนี่ยเขียนราชโองการโลหิตครับผมเขียนจากเลือดของฮ่องเต้เองเนี่ยครับผมเด็กระดมขุนศึกที่มีอำนาจในแผ่นดินเนี่ยให้มาจัดการกับโจโฉซะคืนอำนาจให้กับฮ่องเต้ครับผมฮ่องเต้ก็ตัดสินใจเอาด้วยครับผมด้วยการใช้โลหิตของตัวเองเนี่ยเขียนราชโองการโลหิตขึ้นมาครับผมแล้วก็ราชโองการเนี่ยสอดเข้าไปกับเข็มขัดของตนเองแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้กับตังสินทำให้ตังสินเนี่ยสามารถเอาราชโองการออกมาจากพระตำหนักของฮ่องเต้ได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตครับผมหลังจากนั้นตังสินก็เริ่มที่จะหาผู้ร่วมอุดมการณ์นะผมโดยผู้ร่วมอุดมการณ์หลักๆครับผมที่จะมีบทบาทในภายหลังเนี่ยคือหนึ่งครับผมแม่ทัพมาเถง ม้าเท้งเนี่ยเป็นขุนศึกอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือครับผมมีกำลังทหารมากบัญชากองทหารม้าที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆในแผ่นดินยุคนั้นครับผมและก็มีลูกชายมากความสามารถอย่างม้าเฉียวเสื้อแพรซึ่งเรียกได้ว่าเป็นขุนศึกที่เก่งกาจอีกคนหนึ่งครับผมส่วนอีกคนหนึ่งครับผมที่ร่วมลงนามในราชโองการโลหิตจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากเล่าปี่อย่างที่ผมเคยบอกไปครับผมเล่าปี่นั้นสืบเชื้อสายมาจากจงซานเจ้งอ๋องซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์โบราณครับผมพอเห็นราชวงศ์ของตนเองตกทุกข์ได้ยากอุดมการณ์กอบกู้วงฮั่นฟื้นฟูบ้านเมืองมันก็ดีดขึ้นมาครับผมก็เลยตัดสินใจร่วมมือกับคนในอุดมการณ์นี้อย่างไม่ลังเลลงนามในราชโองการโลหิตโดยไม่ลังเลเลยครับผมอีกคนหนึ่งครับผมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือหมอเกียรติเป๋งครับผมหมอเกียรติเป๋งคือใครครับผมหมอเกียรติเป๋งเนี่ยเป็นแพทย์หลวงครับผมมีหน้าที่ดูแลคนภายในราชสำนักจากอาการเจ็บป่วยเกียรติเป๋งในตอนแรกเนี่ยตังสินไม่ได้ชวนครับแต่ในตอนหลังเนี่ยรู้ข่าวครับผมว่าตังสินเนี่ยเริ่มพูดคุยกับเหล่าขุนศึกแม่ทัพนายกองขุนนางก็เลยจับสังเกตได้ครับผมก็เลยตัดสินใจขอคุยกับตังสินเรื่องราชโองการโลหิตแล้วก็เสนอวิธีการในการสังหารโจโฉวิธีการหนึ่งขึ้นมาครับหลังจากเสร็จศึกลิโป้ครับผมโจโฉเนี่ยป่วยครับผมพอโจโฉป่วยเนี่ยครับสุขภาพทรุดโทรมใช่ไหมครับผม ก็ต้องใช้หมอหลวงอย่างเกียรติเป๋ง เกียรติเป๋งพอเห็นจังหวะเวลาโอกาสผมก็เลยเสนอตังสินว่าข้าเนี่ยจะขอสังหารโจโฉด้วยยาพิษโดยจะขอเป็นผู้ลงมือสังหารโจโฉด้วยตนเองถึงกระนั้นครับตังสินก็ยังไม่ไว้ใจเกียรติเป๋งครับผมเกียรติเป๋งก็เลยกัดนิ้วก้อยของตัวเองครับผมเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยข้าขอให้นิ้วก้อยของข้าเนี่ยเป็นเครื่องมือแสดงความไว้ใจเป็นเครื่องมือแสดงความบริสุทธิ์ใจของข้าว่าข้าเองนั้นก็ต้องการสังหารโจโฉตังสินก็เลยไว้ใจครับผมแต่ถึงกระนั้นครับผมเรื่องที่มันควรจะเป็นไปอย่างสวยงามการสังหารโจโฉที่มันควรจะเป็นไปโดยง่ายนั้นมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับผมด้วยความที่ตังสินนั้นมีลูกบ้านคนหนึ่งเป็นคนรับใช้ครับผมคนรับใช้เนี่ยดันไปมีอะไรกันกับเมียน้อยของตังสินครับผมพอเรื่องมันแดงเข้าตังสินก็โกรธครับผมสั่งทรมานคนรับใช้คนนี้แล้วก็ขังเอาไว้ครับผมคนรับใช้พอเห็นดังนั้นก็คิดว่าชะตาชีวิตของตัวเองเนี่ยยังไงก็ต้องตายแน่ๆก็เลยพยายามหนีออกไปครับผมซึ่งก็หนีออกมาได้พอหนีออกมาได้เสร็จก็ไปหาโจโฉครับผมแล้วก็รายงานโจโฉว่าตังสินนั้นเนี่ยพูดคุยอะไรบางอย่างกับเหล่าขุนศึกทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็พูดคุยกับหมอเกียรติเป๋งเกี่ยวกับการลอบสังหารโจโฉ โจโฉเห็นดังนั้นก็ตกใจครับผมแต่ก็ยังไม่ไว้ใจลูกบ้านคนนี้ของตังสินก็เลยถามลูกบ้านตังสินว่าเจ้ามีอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันว่า หมอเกียรติเป๋งเนี่ยจะลอบสังหารข้าจริง ลูกบ้านตังสินคนนี้ก็บอกว่า ตัวเกียรติเป๋งเนี่ยได้กัดนิ้วก้อยของตัวเองเป็นสัญลักษณ์ครับผมแสดงความบริสุทธิ์ใจหากวันพรุ่งนี้ท่านก็ลองเรียกเขาเข้ามาหาดูแล้วก็ดูสิครับว่าเขามีแผลนี้หรือเปล่าโจโฉเห็นดังนั้นก็ให้รางวัลกับลูกบ้านของตังสินครับผมแล้วก็ให้ไปพักผ่อนรอ วันต่อมาโจโฉก็จัดฉากแกล้งป่วยครับผมให้หมอเกียรติเป๋งเนี่ยมาเจอกับตนเองพอจัดฉากทุกอย่างเรียบร้อยครับผมก็แกล้งทำเป็นป่วยเกียรติเป๋งก็ตามปกติเหมือนหมอทั่วไปครับผมพูดดีทุกอย่างชงยาให้บอกท่านโจโฉท่านเนี่ยปวดหัวมากข้าได้ชงตัวยาพิเศษชนิดนี้มาให้กับท่านแล้วหากท่านดื่มไปท่านจะต้องหายปวดหัวอย่างแน่นอน โจโฉได้ยินดังนั้นครับก็บอกเกียรติเป๋งว่าท่านเกียรติเป๋งตามจรรยาบรรณหมอเนี่ยหมอต้องดื่มยานี้ก่อนนะก่อนที่จะให้คนไข้ดื่มฉะนั้นข้าขอให้ท่านจิบยาที่ท่านจะเอามาให้ข้าดื่มก่อน แล้วเดี๋ยวข้าเนี่ยจะดื่มตามเกียรติเป๋งพอเห็นดังนั้นก็ตกใจครับเพราะว่ามันคือยาพิษนี่ครับที่จะชงให้โจโฉดื่มให้โจโฉตายเนี่ย ตัวเองจะดื่มได้ไงก็เลยพยายามพูดไปครับว่า ยามันเป็นยาของท่านตัวข้าก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยข้าได้ลองปรุงแล้วก็ลองชิมเรียบร้อยแล้วขอท่านดื่มเถอะไม่ต้องกังวลอะไรโจโฉเห็นดังนั้นก็รู้ทันทีเลยครับว่าเกียรติเป๋งเนี่ยเป็นศัตรูแน่ๆพยายามลอบสังหารตัวเองแน่ก็เลยสั่งทหารมาจับตัวหมอเกียรติเป๋งครับผมว่านี่ไงไอเนี่ยแหละมันพยายามลอบสังหารเราแล้วก็ชัดเจนครับผมมันคือยาพิษครับผมที่จะใช้สังหารโจโฉทีนี้แหละครับผม พอหนึ่งคนถูกจับคนอื่นก็ลามพอหมอเกียรติเป๋งถูกจับคนที่ถูกจับต่อมาก็คือตังสินแล้วก็ลามไปถึงคนรอบตัวตังสินและเมื่อจับตังสินได้ครับราชโองการโลหิตครับผมก็ตกไปอยู่ในมือของโจโฉ พอโจโฉรู้ถึงตัวผู้สมรู้ร่วมคิดสังหารตนจัดการตนก็ทำการสังหารอย่างไม่ปราณีสังหารทั้งครอบครัวคนเหล่านั้นสังหารทั้งตัวคนเหล่านั้นเองสังหารทั้งคนทุกคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยพระนครฮูโตเต็มไปด้วยเลือดเลยล่ะครับผมของคนที่ต่อต้านโจโฉ เรียกได้ว่าเป็นการสังหารหมู่ครั้งหนึ่งที่น่ากลัวมากๆครับผมในสมัยสามก๊กคนที่รอดมีเพียงแค่2คนครับผมคนแรกคือมาเทงครับผมมาเทงมีอำนาจอยู่ทางหัวเมืองภาคตะวันตกเฉียงเหนืออยู่แล้วไม่ได้ประจำการอยู่ที่เมืองหลวงก็เลยรอดครับผมอีกคนหนึ่งที่รอดกลับเป็นคนที่ไม่ควรจะรอดที่สุดก็คือเล่าปี่นั่นเองครับผมแต่เล่าปี่รอดได้ยังไงเราจะมาฟังกันครับผมเล่าปี่ครับผมหลังจากมารับราชการกับโจโฉฮ่องเต้ก็เรียกเล่าปี่พบครับผมเล่าปี่ก็ไปพบฮ่องเต้แต่พอไปพบครับผมการนัดพบครั้งนี้กลับแตกต่างจากการนัดพบทั่วไปเมื่อฮ่องเต้ครับเรียกเล่าปี่ให้ไปเข้าพบ ในห้องน้ำ ฮ่องเต้พอเล่าปี่มาเข้าพบในห้องน้ำเสร็จก็อธิบายเล่าความในใจว่าตนนั้นแม้จะเป็นฮ่องเต้เป็นเจ้าแผ่นดินแต่กลับไม่มีอำนาจโจโฉมีอำนาจทุกอย่างใช้อำนาจตามอำเภอใจร่างราชโองการโดยที่ไม่ขอความคิดเห็นจากตนเองคิดแล้วก็เศร้าใจสาเหตุที่ไม่คุยกันในห้องนอนก็เพราะคิดว่าดีไม่ดีสายลับของโจโฉเนี่ยอาจจะแอบฟังอยู่ก็ได้เลยต้องแอบมาคุยกันในห้องน้ำมันทุกข์ทรมานมากจนฮ่องเต้ถึงขนาดที่บอกว่าสถานที่ที่เดียวที่ข้ามีอำนาจอย่างแท้จริงในวังหลวงก็คงเป็นแค่ห้องน้ำเล็กๆของข้าเนี่ยแหละ เล่าปี่ดีดังนั้นก็เศร้าใจครับผมคิดที่จะเข้าร่วมอุดมการณ์ช่วยเหลือฮ่องเต้ก็เลยลงนามครับผมในราชโองการโลหิตเพื่อปราบปรามโจโฉฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ทีนี้ครับผมเล่าปี่เห็นดังนั้น ก็ไม่คิดที่จะทำตัวให้กระตกกระตากครับผมพอกลับมาที่บ้านก็ใช้ชีวิตอย่างสบายแล้วครับผมปลูกผักเลี้ยงสัตว์ใช้ชีวิตไปเป็นวันเหมือนกับว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาสามัญตามความฝันตัวเองนั่นแหละครับผมพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้นานเข้านานเข้านานเข้าโจโฉก็สงสัยครับผมว่าเอ๊ะเล่าปี่นี่มันจะกลับไปเป็นคนธรรมดาจริงเหรอมันเป็นมังกรหลับไม่ใช่เหรอมันเป็นเสือซุ่มไม่ใช่เหรอทำไมมันมาใช้ชีวิตอย่างนี้มันไม่ทำอะไรเลยแบบนี้มันผิดสังเกตเกินไป ก็เลยตัดสินใจครับผมที่จะเชิญเล่าปี่เนี่ยมานั่งทานข้าวกับตัวเองสนทนาภายใต้ร่มไม้กับตัวเองครับผมเล่าปี่ก็ตอบรับคำเชิญครับผมพอเล่าปี่ตอบรับคำเชิญเสร็จก็ไปนั่งทานข้าวกับโจโฉทีนี้ครับผมเล่าปี่กับโจโฉก็ทานไปได้สักพักหนึ่งทานข้าวเนี่ยแหละ และโจโฉก็เริ่มครับเริ่มถามเล่าปี่ว่าท่านเล่าปี่ ท่านว่าในแผ่นดินเนี่ย ใครที่คู่ควร กับการขึ้นเป็นฮ่องเต้กับการมีตำแหน่งยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน เล่าปี่ก็ตอบไปว่า ก็คงเป็นอ้วนเสี้ยวเพราะว่ามีทหารมากที่สุดขุนพลมากที่สุดที่ปรึกษาเยอะที่สุดแล้วก็มีแผ่นดินปกครองเยอะที่สุดด้วยโจโฉก็ขำครับก็บอกว่า อ้วนเสี้ยวเนี่ยนะลืมมันไปลืมมันไป มันเป็นเพื่อนข้ามันเป็นคนขี้โลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ต่อให้มีคนเยอะแต่ก็ใช้งานได้จริงน้อยนิดงั้นคงเป็นอ้วนสุดใช่ไหมครับเพราะว่าอ้วนสุดเนี่ยมีตราหยกในมือการที่มีตราหยกก็คือสัญลักษณ์ของการเป็นผู้ครองแผ่นดิน โจโฉก็บอกตัวอ้วนสุดมันมีตราหยกก็จริงแต่มันมีอำนาจน้อยกว่าพี่มันซะอีกแถมตัวมันเองยังเป็นคนโลภมาก แถมยังเป็นคนที่ขัดแข้งขัดขาคนอื่นเชื่อใจไม่ได้ไม่มีใครอยากอยู่พวกเดียวกับมันหรอกเป็นฮ่องเต้ไม่ได้ เล่าปี่ก็เลยยกชื่อเล่าเปียวเล่าเปียวเนี่ยเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นเกงจิ๋วแถมยังเป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยมีสิทธิ์ขึ้นเป็นฮ่องเต้มีสิทธิ์ขึ้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้โจโฉก็ยังบอกไม่ใช่เล่าปี่ก็พูดไปเล่าเจี้ยงเจ้าครองแคว้นเสฉวนหรือว่าจะเป็นนาขุนศึกอย่างตระกูลซุนที่ตอนนี้กำลังรวมกำลังที่ตอนนี้กำลังรวมตัวสร้างอำนาจกันอยู่แล้วก็ยกชื่อมาหลายชื่อมากแล้วผมซึ่งโจโฉก็ยังบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดี จนในตอนสุดท้ายครับผมโจโฉก็บอกมาว่า คนแค่สองคนในแผ่นดินนี้นั่นแหละที่คู่ควรจะเป็นฮ่องเต้ คนคนนั้นก็คือข้าโจโฉและท่านเล่าปี่ยังไงล่ะ จังหวะนี้เองครับผมฝนมันก็ตกเทลงมาเทลงมาขณะที่เล่าเรื่องขณะที่โจโฉถามเล่าปี่ฝนก็เทลงมาแล้วก็เปรี้ยงครับผมฟ้าก็ผ่าลงมาเล่าปี่เห็นจังหวะฟ้าผ่าก็เลยตัดสินใจครับผมโยนตะเกียบลงไปบนพื้นแล้วก็ทำท่าตกใจครับผมโจโฉเห็นตอนนั้นก็งงครับผมเอาท่านเล่าปี่ท่านเป็นอะไร เล่าปี่ก็บอกว่าตัวข้าในวัยเด็ก กลัวฝนตกกลัวฟ้าผ่านะขอรับก็เลยเผลอ โยนตะเกียบไปก็ขออภัยท่านด้วยโจโฉเห็นดังนั้นก็ขำครับว่าโอ้โหเล่าปี่นี่มัน ถ้าแท้จริงมันก็เป็นแค่คนธรรมดานี่มันก็ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนี่ก็เลยขำครับผมว่าโอ้ยเล่าปี่ท่านนี่ข้าอุตส่าห์บอกว่าท่านสามารถปกครองแผ่นดินได้กับกลัวแค่ฟ้าผ่าเนี่ยนะแล้วก็ขำครับผมเล่าปี่ก็หัวเราะแห้งๆครับผมแล้วก็คิดในใจว่าอะ ถือว่าแผนการของเราเนี่ยมันสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมพอฝนซาลงครับโจโฉก็หมดความข้องใจในตัวเล่าปี่และนั่นแหละครับคือจังหวะที่เล่าปี่ใช้หนีครับผมในจังหวะนั้นเองครับผมอ้วนสุดที่ยังไม่ได้พ่ายแพ้ครับผมอย่างที่ผมบอกครับพยายามที่จะกลับไปหาอ้วนเสี้ยวพี่ชายของตนเองเล่าปี่ก็เลยขออาสาโจโฉครับว่าตัวเราขอนำกำลังทหารของท่านเนี่ยไปปราบปรามกองทัพอ้วนสุดให้สิ้นซากจะได้ไม่เป็นศัตรูกับท่านโจโฉครับผมเมื่อหมดความสงสัยในตัวเล่าปี่แล้วก็เลยปล่อยให้เล่าปี่คุมกองทหารไปครับผมทีนี้แหละครับเล่าปี่พอได้กองทหารเสร็จก็รีบควบม้าออกจากเมืองหนีหายไปอย่างรวดเร็วเลยครับผม เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เล่าปี่เป็นอิสระแล้วมีกำลังพลแล้วสามารถกลับมาสู้กับโจโฉได้แล้วตอนที่โจโฉปล่อยเล่าปี่ไปนั่นแหละครับผมคือจังหวะที่ขุนนางทั้งหลายของโจโฉเนี่ยกรูกันมาหาโจโฉครับผมแล้วก็ถามโจโฉว่าท่านโจโฉท่านปล่อยเล่าปี่ไปทำไมโจโฉก็บอกว่าโอ้ยเล่าปี่มันแค่คนธรรมดาให้มันไปทำงานง่ายๆอย่างจัดการอ้วนสุดมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกจนกระทั่งที่ปรึกษาคนสำคัญอย่างกุยแกเตือนโจโฉครับว่านี่ท่านมองไม่ออกจริงๆเหรอท่านโจโฉทั้งหมดนั้นน่ะคือการแสดงละครของเล่าปี่แท้จริงแล้วเนี่ยเล่าปี่ต้องการที่จะแซงให้ท่านเห็นว่ามันเป็นคนธรรมดาแต่ตอนนี้มันมีกำลังทหารแล้วท่านเชื่อครับไหมถ้าเกิดว่าท่านส่งคนไปตามเล่าปี่กลับมาเนี่ยมันไม่กลับหรอกท่านมันได้กำลังทหารพร้อมจะมาสู้กับท่านแล้วโจโฉเห็นนั้นก็ตกใจครับผมรีบส่งขุนพลไปตามตัวเล่าปี่กลับแต่ก็เหมือนที่กุยแกพูดครับ มันไม่ทันแล้วเล่าปี่ก็ให้เหตุผลคนที่โจโฉ ให้เหตุผลคนที่โจโฉไปตามกลับมาว่าการศึกเมื่อตัดสินใจทำแล้วมันหยุดกลางคันไม่ได้รั้งแต่จะทำให้เสียชื่อเสียงท่านโจโฉแถมยังทุกอย่างมันถูกเตรียมไว้แล้วเสบียงก็เตรียมแล้วจะไปปราบอ้วนสุดใหม่มันก็เสียเวลาจัดเตรียมใหม่ข้าขอไปจัดการดีกว่า ขุนพลที่โจโฉส่งไปก็หลงเชื่อเล่าปี่ครับก็เลยกลับมารายงานโจโฉว่าเล่าปี่ให้เหตุผลมาเหล่านี้ ว่าเล่าปี่ต้องไปจัดการจริงๆจะจัดการเตรียมทัพใหม่มันจะเสียเวลา แต่นั่นแหละครับ โจโฉเสียรู้เล่าปี่แล้วครับผม <laughs> โจโฉเสียรู้เล่าปี่แล้วครับ <laughs> เรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปกับซีรีส์คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กโจโฉผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศของเรานั้นไว้ติดตามกันต่อในตอนหน้านะผมสำหรับวันนี้เราไปฟังเกร็ดความรู้เนื้อหาสาระ กับช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กตอนนี้ของเรากันดีกว่าครับไปกันครับ โจโฉเนี่ยแม้จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถแล้วก็เก่งกาจครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าจุดอ่อนหรือข้อเสียของโจโฉเนี่ยเริ่มที่จะงอกออกมาแล้วครับและจุดอ่อนข้อเสียของโจโฉนั้นก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ลำพองในตัวเองมากเกินไปครับผมผมว่าทุกคนเป็นหมดครับผมเจอนักแสดงละครระดับออสการ์อย่างเล่าปี่ตบตาไปโจโฉก็เรียกได้ว่าหัวปั่นได้ง่ายเลยครับผมโดนหลอกจากการใช้ชีวิตด้วยจากอะไรด้วย เรียกได้ว่าโจโฉเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่แม้จะเก่งครับผมแต่บางครั้งก็มองพลาดได้ แต่ผมว่าข้อดีของโจโฉอย่างหนึ่งครับหลังจากที่เขามองพลาดก็คือเขาไม่ลังเลเลยครับที่จะแก้ไขในสิ่งที่เขาทำพลาดต่างจากคนบางคนครับที่พอจะตัดสินใจแก้ไขก็สายไปเสียแล้วตัวโจโฉก็ผมแม้จะตัดสินใจผิดพลาดแต่ก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะแก้ไขมันอย่างรวดเร็วที่สุดนั่นคือความเป็นโจโฉครับผม และอีกสิ่งหนึ่งครับผมที่ผมรู้สึกว่าโจโฉเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการฟังคนครับผม แน่นอนครับลูกน้องของตังสินเนี่ยมารายงานโจโฉว่าตังสินอาจคิดทรยศถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะเชื่อครับผมแต่ถ้าเราลองคิดในมุมกลับกันนะครับถ้าตังสินเนี่ยไม่ได้คิดทรยศโจโฉล่ะครับถ้าตังสินแค่พูดคุยทุกอย่างตามปกติไม่ได้คิดทรยศโจโฉมันจะเกิดอะไรขึ้นครับผม นั่นหมายความว่าโจโฉอาจสังหารบุคคลสำคัญครับผมซึ่งเป็นขุนนางที่ยิ่งใหญ่มากในราชสำนักฮั่นการตายของตังสินอาจทำให้ขุนนางหลายๆคนไม่พอใจในโจโฉและอาจทำให้มีการต่อต้านโจโฉอย่างเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้หากตังสินไม่ได้รับราชโองการโลหิตอย่างที่ลูกบ้านของตังสินมารายงานโจโฉฉะนั้นครับผมว่าความขี้ระแวงของโจโฉเนี่ยถ้ามันใช้อย่างถูกจังหวะผมว่ามันจะกลายเป็นคำว่าระมัดระวังครับผมและความระมัดระวังตัวของโจโฉเนี่ยแหละครับทำให้โจโฉเนี่ยรอดตายมาได้หลายครั้งหลายคราอย่างตอนนี้ครับผมหากโจโฉไม่ได้รายละเอียดว่าเกียรติเป๋งเนี่ยมีรอยแผลที่นิ้วก้อยโดยการกัดเนี่ยโจโฉก็อาจจะไม่ตัดสินใจกวาดล้างตังสินหนักขนาดนี้ความระมัดระวังของโจโฉเนี่ยผมว่ามันใช้ได้ถูกสถานการณ์ครับผมเพราะการสังหารตังสินโดยไม่มีมูลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ชื่อเสียงของโจโฉเนี่ยมัวหมองได้แถมการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปโดยที่ไม่มีหลักฐานยืนยันเนี่ยมันอาจจะส่งผลร้ายแรงต่อโจโฉในอนาคตผมว่าครั้งนี้โจโฉทำถูกครับที่เจาะจงรายละเอียดขนาดนี้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นกันในตอนนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือความอำมหิตของโจโฉนั่นเองครับผมโจโฉเวลาจะตัดต้นไม้เนี่ยโจโฉไม่ตัดกิ่งตัดใบตัดต้นโจโฉถอนรากถอนโคนครับผมถอนรากถอนโคนถึงขนาดที่ว่าแม้บุคคลเหล่านั้นจะเป็นแค่ครอบครัวของผู้ร่วมอุดมการณ์ก็โดนสังหารด้วยแม้กระทั่งสนมของฮ่องเต้ครับผมที่เป็นลูกสาวของตังสินเนี่ยยังถูกโจโฉสั่งประหารเลยครับแล้วโจโฉก็ให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็นสนมเอกของฮ่องเต้แทนทีนี้แหละครับ ฮ่องเต้หมดอำนาจอย่างแท้จริงครับผมคนที่นอนอยู่ข้างตัวยังไว้ใจไม่ได้เลยครับผมว่าโจโฉเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ อำมหิตมากๆครับผมแต่ความอำมหิตของโจโฉเนี่ยก็เรียกได้ว่าโจโฉไม่ได้ใช้มันทุกเวลาครับผมโจโฉเนี่ยใช้มันเพียงแค่ตอนที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นแต่ก็เป็นแค่ช่วงหนุ่มนั่นแหละครับผมในตอนแก่ในตอนวัยกลางคนเนี่ยเราจะได้เห็นโจโฉโดนความอำมหิตโดนสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ในอดีตเนี่ยมาหลอกหลอนจนสุดท้ายต้องตกตายอย่างทรมานแต่มันไม่ใช่เรื่องของตอนนี้ครับผมและมันก็ไม่ใช่เรื่องในเร็วๆนี้ด้วย ตอนต่อไปครับผมของคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับซีรีส์ของโจโฉของเรานี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้นะครับผมสำหรับตอนหน้าสำหรับตอนนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามีตอนใหม่อัปเดตเนี่ยคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมาพูดคุยอะไรกับผมมีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะหรือมีอะไรมาเป็นเกร็ดแบ่งปันความรู้กันเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันได้ในช่อง Comment เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุก Comment เลยสำหรับวันนี้ผม Coach Krit กับซีรีส์คุยเฟื่องเรื่องสามก๊กต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ